สิ่งสำคัญนะ ผมมองอยู่อย่างหนึ่งทุกท่านทำไมเสี่ยสมพงษ์ มันไม่มีอยู่ในสำนวนวะมันไม่มีอยู่ในศาลซึ่งเป็นบุคคลสำคัญเลยนะ
ที่เราคุยกันเนี่ยมันก็คือจะถ้าจะถามอาจารย์ว่าส่วนไหนสำคัญที่สุดของการพิสูจน์ว่าคดีเรื่องนี้ใช่หรือไม่ใช่จากที่มีการรวบรวมพยานหลักฐานและเจ้าหน้าที่ตำรวจนำเสนอไปอะไรสำคัญที่สุดคะ
ผมว่าข้อแรกก่อนมีการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ไหม
อืม
มีการบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมไหมถ้าย้อนกลับไปดูรายการนี้ตอนแรกๆเนี่ย มันมีเยอะมากนะครับและมันมีบนพื้นฐานของการพิพากษาที่ยกฟ้องคุณอัจฉริยะมีการตั้งวินัยสอบและเป็นเรื่องจริงด้วย
ค่ะ
และมีการนำภาพเท็จจนกระทั่งเกิดการขอโทษด้วย
ครับ
แสดงว่ามันมีปัญหาจริงๆมันไม่ใช่พวกเราอยู่ดีขึ้นมาพูดแล้วก็โดยที่ไม่มีข้อมูลปราศจากข้อเท็จจริง
อืม ค่ะ
มันมีเรื่องของการผิดปกติในกระบวนการยุติธรรมเกิดขึ้น
ค่ะ
ใช่ คำถามเยอะมากตั้งแต่เกิดเรื่อง นะครับ ถ้าจะแบบ ย้อนกลับไปตั้งแต่แรกเลยนะครับผมโอ้โหห้าคนบนเรือตั้งแต่แบบว่า ไม่ได้ตามหา แตงโมอ่ะนะ เออ ชี้โบยชี้ใบนะครับผมเพ่นกลับบ้าน นะครับนี่ นั่นแหละครับจุดเริ่มต้นเลยทำให้คนสงสัยว่าทำไมเป็นแบบนั้น
ดังนั้นผมเห็นว่าสาระสำคัญประเด็นนี้ ไม่ใช่เรื่องอื่นเท่ากับการถามว่า มีการบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมมีการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบเพื่อช่วยเหลือคนบนเรือหรือไม่มีแค่นี้ครับ
ค่ะ
ช่วยหรือไม่นะครับ อืม ไม่ไม่ตรวจปัสสาวะ อ่าไม่ยึดเรือ นะครับ ปล่อยปละละเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมในการทำคดีนะมันก็ดู มันก็เลยดูแปลกๆนะครับทำไมหละหลวมจังเลยเจ้าหน้าที่นะครับสับเพ่าอะไรอย่างเงี้ยสับเพ่าจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
เรารู้แค่นี้เมื่อรู้ความจริงหลังจากนั้นค่อยพิจารณาเดินต่อว่าจะไปพิสูจน์อย่างไรเพราะคนที่มีกระบวนการอื่นและมีอำนาจหน้าที่เขาก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปครับ
อืม อาจารย์คะส่วนไหนที่เป็นพยานหลักฐานที่สำคัญที่สุดในมุมมองอาจารย์
ผมว่าสำคัญทุกส่วนนะครับ
อืม
ส่วนที่พิสูจน์รู้ว่ามีเรื่องวินัยไปแล้วก็ชัดเจนด้วยตัวมันเอง
ค่ะ
การเก็บหลักฐานที่ไม่ครบถ้วนมันเป็นบทพิสูจน์ให้เห็นว่า อย่างน้อยคดีนี้จะจบอย่างไรก็เรื่องหนึ่งนะครับ แต่อย่างน้อยจะต้องให้สังคมได้คิดว่าการเก็บกระบวนการเก็บพยานหลักฐานกระบวนการยุติธรรม จะต้องชัดเจนโปร่งใสตรงไปตรงมา
ค่ะ
ตั้งแต่ครั้งแรกวันแรก
นั่นเห็นไหมที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี่เลยเออคิดเหมือนกันเลยอาจารย์ปานเทพเห็นไหมครับ คือการเก็บพยานหลักฐานมันแปลกๆนะครับผมของเจ้าหน้าที่ตั้งแต่แรกๆเลย เออที่บอกว่าสับเพ่าอ่ะมันก็มันสับเพ่าจริงหรือเปล่า นะครับสับเพ่าหรือตั้งใจหรือหรือไม่ได้ตั้งใจก็ว่ากันไปตรงนั้น
ไม่ใช่มาเถียงในตอนขึ้นศาลแล้วว่าจะตัดพยานอะไรที่ไม่สอดคล้องกับการตั้งข้อหาของตัวเองทั้งที่มันยังไม่รับคำตอบจากประชาชน ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราจะยอมให้เปิดเกิดกระบวนการข้อสงสัยแบบนี้อีกไม่ได้เพราะในวันหน้ามันเกิดขึ้นกับใครก็ได้นะครับ
ค่ะ
ในใครก็ได้ไม่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงเป็นใครสักคนในครอบครัวเราและถูกกระทำแบบนี้ผมว่า ในสังคมทั่วไปเขาก็ต้องการความจริงให้เกิดการพิสูจน์ในเรื่องเหล่านี้เนี่ยให้ปรากฏอย่างชัดเจนครับ
อาจารย์เคยพูดว่าเรื่องนี้เป็นเพราะกลัดกระดุมเม็ดแรกผิดถ้าจะถามอาจารย์ว่ากระดุมเม็ดแรกที่ในความเห็นของอาจารย์ที่คิดว่าผิดคือตรงไหนคะ
ครับ ผิดก็คือไม่ทำตามขั้นตอนตามกระบวนการยุติธรรม ที่พึงจะต้องเป็น
ค่ะ
ตามกฎเกณฑ์และระเบียบในฐานะการสืบสวนสอบสวนเก็บพยานหลักฐานมีพิรุธเต็มไปหมดเลย
ก็ย้อนกลับไปก็เหมือนเดิมแหละก็คือการเก็บหลักฐานของเจ้าหน้าที่แหละว่าแบบมัน มันไม่ ชัดเจนตรงไปตรงมาอะไรอย่างเงี้ยเออ อะไรทำนองนี้แหละ นะครับ อย่างที่บอกไปนั่นแหละครับไอ้ควรที่สิ่งที่ควรทำไม่ทำเนอะไหม เออสิ่งที่ควรทำไม่ทำนะครับ
และพอมีพิรุธแล้วเนี่ยแทนที่จะทำการแก้ไขให้กระจ่างแจ้งในแต่ละทุกประเด็น กับ ดำเนินการในข้อหาประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเป็นข้อหาหลักทั้งทั้งที่ยังพิสูจน์ได้ไม่ครบตามที่ประชาชนสงสัย
ค่ะ
และทำให้เกิดการตัดพยานหลักฐานจำนวนมากนะครับอันนี้ชัดเจนได้ว่ามีหลายคนถูกหนังสือชัดเจนได้ว่าพยานถูกตัดออกเนี่ยออกไปเป็นจำนวนแล้วอ้างว่าฟุ่มเฟือย
เปิดตัวใหม่ล่าสุดกับ
คือ มันฟุ่มเฟือยตรงไหนวะคำว่าพยานเนี่ยเหรอพยานสำคัญโดนตัดออกเยอะนะครับผม คือ อะไร คือ ไอ้ กู้ภัยอะนะครับผมสำคัญมากเลยนะเออหลายๆคนนะครับแล้วสิ่งสำคัญนะ ผมมองอยู่อย่างหนึ่งทุกท่านทำไมเสี่ยสมพงษ์ มันไม่มีอยู่ในสำนวนวะมันไม่มีอยู่ในศาลซึ่งเป็นบุคคลสำคัญเลยนะ เออ มัน ทำไมมันไม่มีพูดถึงเลยนะครับในศาลแปลกมาก
คือไม่สอดคล้องกับแนวทางหลัก ของคดีนี้ที่ตำรวจและอัยการดำเนินไป
ค่ะ
ผมว่าปล่อยให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้อีกไม่ได้ครับ
ค่ะ
ขอให้เป็นกรณีสุดท้ายและไม่เกิดขึ้นอีกเราก็จะทำอย่างเต็มที่ที่สุด ในการสอบถามเรื่องกระบวนการยุติธรรมมีใครละเว้นก็ต้องมีการลงโทษตามกฎหมายครับ
ค่ะ
อย่างน้อยถ้าทำอะไรใครไม่ได้ที่อยู่เบื้องหลังก็ขอให้มีความชัดเจนในกระบวนการยุติธรรมที่เกิดขึ้นว่าจะไม่เกิดอย่างนี้อีกในอนาคต
มีคนถามมาเยอะนะเรื่องของคนที่เกินเอื้อมคนที่เสี่ยงเกินไปนะคะอาจารย์เพราะว่าพี่อัจฉริยะเนี่ยมาพูดในรายการเราแล้วทิ้งท้ายเป็นการทิ้งทุ่นเอาไว้อย่างนี้เหมือนกันคุณผู้ชมบอกถามอาจารย์ปานเทพให้หน่อยถามอาจารย์ปานเทพให้หน่อยคนเกินเอื้อมที่ว่าเนี่ยอาจารย์คะ
สำหรับผมนะครับ ถ้าผิดกฎหมายไม่มีใครเกินเอื้อมครับ
อืม
ทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมายฉบับเดียวกัน
ค่ะ
ผม
อืมทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันครับแต่ว่า คนรวยคนมีอิทธิพลนะครับผม มันอยู่ภายใต้กฎหมายไหมอยู่อยู่ครับ นะครับแต่มันปฏิบัติตามหรือเปล่า <laughs> มันอยู่ตรงนี้นะครับเออมันอยู่ตรงนี้ครับว่าปฏิบัติตามหรือไม่ปฏิบัติตามครับแค่นั้นเอง
ผมสอบถามคุณอัจฉริยะว่าทิ้งปมนี้ไว้เนี่ยสังคมจะเข้าใจผิดว่าเกินเอื้อมไปถึงระดับไหน
ค่ะ
ผมก็ถามตรงๆว่าตกลงเป็นใครเขาก็ตอบว่า ตอบไม่ได้
อืม
ผมบอกตอบไม่ได้คนจะยิ่งเข้าใจผิดและเกิดความเคลือบแคลงสงสัยว่าจะเกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่ระดับไหนและเป็นอันตรายนะครับ
เออ ลุงอัดไหม
ค่ะ
ก็ตอบมาคำนี้ว่าไม่เกี่ยวกับคนในวังทั้งสิ้น
ค่ะ
นี่คือข้อที่หนึ่ง
เคลียร์ชัดๆไปเลย
ไม่เกี่ยวกับ
เออ
เบื้องสูงคนในวังทั้งสิ้น
ค่ะ
และถามว่าใคร เขาบอกว่าก็เป็นตำรวจ
อืม
อ่ะเป็นตำรวจพูดว่าอย่างนี้นะครับตกลงไม่ใช่อย่างที่หลายคนคาดเดาไปต่างๆนานาผมก็ถามว่าถ้าอย่างนั้นบอกผมได้ไหม
เอาแล้วนักการเมืองไม่ไม่เกี่ยวแล้วใช่ไหม งงอ่ะตอนนี้ เริ่มจะเริ่มจะงงนะครับทุกท่าน เออแบบคนที่แบบ ต้องการอ่ะแตงโมอ่ะใช่เนี่ยความหมายคือตรงนี้นะครับผมไม่ได้เกี่ยวกับกระบวนการอะไรนะคือเกี่ยวว่าคนที่ต้องการแตงโมจริงคือเป็นตำรวจเลยตอนนี้ยังเป็นอยู่หรือเปล่า ต้องถามว่าตอนนี้ยังเป็นอยู่หรือเปล่า
อย่างน้อยผมรู้ว่าเป็นใคร คุณอัจฉริยะบอกว่าบอกไม่ได้ถามว่าทำไม เขาก็ตอบว่า ก็ถ้าเขาเปิดเผยไปเนี่ยตัวเขาก็ถูกยิงตายก่อน
อืม
และจะอาจจะทำให้ผมเป็นอันตรายด้วยเขาขอเซฟคนที่เหลือไว้หมดด้วยดังนั้น
อืม
ขอให้กระบวนการนี้เป็นไปตามขั้นตอนผมก็ตอบงี้นะครับสำหรับผมนะ ต่อให้ผมได้ยิน
ค่ะ
ผมก็ไม่พูดอยู่ดีครับ
ค่ะ
บังเอิญว่าไม่ได้ยิน เหตุผลเพราะว่าการที่เราจะไปกล่าวหาใคร มันต้องเป็นไปตามพยานหลักฐานเท่านั้น
อืม
และผมก็จะเดินตามสิ่งเหล่านี้แหละครับเป็นหลักยึดในการที่จะพูดว่าอะไรควรจะดำเนินการเป็นอย่างไรอะไรถูกก็ถูกครับอะไรผิดก็ผิดแต่ขอให้มีความชัดเจนและเป็นข้อเท็จจริงเท่านั้นครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นคำถามต่อมาก็คืองานนี้อาจารย์ปานเทพจะไปสุดที่ตรงไหนจะเอาผิดได้หรือไม่อย่างไรคะอาจารย์
คือข้อแรกก่อนตอนมาทำคดีนี้ผมเพิ่งมาทำหกเดือนเองนะครับเริ่มมาสนใจทั้งที่สื่ออย่างคุณเมย์หรือคุณพุทธและช่องอื่นที่เขาทำกันมานานสามปีแล้วทำได้ลึกกว่าผมด้วยซ้ำไปผมแค่มาเรียบเรียงแล้วก็เจาะลึกในบางประเด็นที่
ค่ะ
อาจคิดว่ามันอาจจะตกหายไป เราก็เป็นสื่อมวลชนนะครับที่เราอยากรู้ความจริง
ค่ะ
ถามว่าเราอยากทำถึงจุดไหนสำหรับผมนะครับ คือทำให้ดีที่สุดในหน้าที่ตัวเอง
ค่ะ
เมื่อดีที่สุดแล้วการตัดสินใจเป็นเรื่องคนอื่นนะครับที่ไม่ใช่ผม
อืม
ถ้าใครไม่ทำแล้วเข้าข่ายการไม่ปฏิบัติหน้าที่คนเหล่านั้นก็ต้องรับความเสี่ยงในการถูกดำเนินคดีความ
ค่ะ
ฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เช่นเดียวกัน วันนี้ ไม่ว่าจะเป็นทนายเดชาหรือผมหรือท่านผู้ชมไม่มีใครรู้หรอกว่า ดี เอส ไอ ทั้งหมดเนี่ยทำไมเขาถึงไม่แถลงข่าว
ค่ะ
แต่ผมรู้ว่าตราบใดที่เป็นเลขสืบและอยู่ในคณะชุดนี้ ถ้าคุณไม่ได้ยินจากเขาคุณไม่รู้หรอกว่าเขามีอะไรในมือ
อืม
การประเมินจากภายนอกว่าไม่มีอะไรเนี่ยเป็นการประเมินที่ไม่รู้ในข้อเท็จจริงว่าเกิดอะไรขึ้นผมไม่ทำนี่คือข้อที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
ข้อที่สองที่ผมยืนยันเลยก็คือว่า ถึงอย่างไรก็แล้วแต่ผมเชื่อนะครับถ้าพยานหลักฐานแน่นเช่น
อืม
สมมติพิสูจน์ได้ว่า
ค่ะ
น้องแตงโมไม่อยู่บนเรือไม่ว่าจะพิสูจน์ในเวลาใดก็ตามและทำให้เส้นเรื่องเปลี่ยน
อืม
และพยานหลักฐานแน่น
ค่ะ
ผมว่าใครไม่เซ็น ในการดำเนินการต่อ
อืม
ก็อาจมีความเสี่ยงฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ได้ด้านหนึ่งนะครับ
อืม
สองต้องเป็นคดีพิเศษไหม เรียนให้ทราบว่าถ้าเป็นความผิดต่อรัฐ
ค่ะ
ถ้าชุดสืบสวนเจอไม่จำเป็นต้องขอมติคดีพิเศษนะครับเพราะมันไม่พิเศษ การละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ส่งปปชได้ด้วยบางส่วน
ค่ะ
ถ้าเห็นว่าชัดก็ดำเนินการเลยครับ
อืม
ยังไม่นับเรื่องภาพตัดต่อหลายภาพในขณะนี้เนี่ย
ค่ะ
ที่ถูกตั้งข้อสงสัยคุณอัจฉริยะ ไปดำเนินคดีแล้วนะครับในฐานะตัวเองเป็นเจ้าทุกข์แล้วก็บอกว่ามีเจ้าหน้าที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ในภาพต่างๆแล้วก็อ้างอิงการพยานหลักฐานที่มีการสืบสวนสอบสวนหลายท่าน
ค่ะ
รวมถึงหลักฐานใน ดี เอส ไอ ด้วย
อืม
นี่ก็คือกระบวนการยุติธรรมที่เราทำได้ครับ
ค่ะ
ก็คือทำให้ดีที่สุดที่เราทำได้ผลลัพธ์เป็นอย่างไรเป็นเรื่องของคนอื่นที่เขาต้องรับผิดชอบครับ
สิ่งที่อาจารย์
อืม คือตัดไว้ตรงนี้แล้วกัน คือถ้าบอกว่าคนที่อยู่เบื้องหลังคนที่อยากได้แตงโมนะบอกว่าเป็นตำรวจนะแบบนี้มันก็ยากนะเพราะว่ากระบวนการที่ทำก็คือตำรวจไง นะครับแล้วก็ถ้าบอกว่าเป็นยศใหญ่ใหญ่แค่ไหน นะครับ มันก็มีไม่กี่ยศถูกไหมครับ โอ้ แบบนี้แบบคิดหนักเลยนะทุกท่านหนักเลยนะ เอาจริง เอาแต่อย่างน้อยๆนะครับผมถ้าเกิดว่าทุกอย่างมันพิสูจน์ได้ว่าพี่แตงโมไม่ได้ไปนั่งฉี่ท้ายเรือนะครับผมมันก็เป็น คดี มันก็เป็นคดีฆาตกรรมฆาตกรรมอำพราง อ่าถ้าเกิดว่าเกิดการอำพรางก็ใช่ไหมเราก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร นะครับ อืม นะแต่ว่าให้ให้รู้เฉยๆว่า พี่แตงโมนะแกแบบไม่ได้เป็นไม่ไม่ไม่ได้ตุยเพราะว่าอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไป นะครับอืมส่วนจะได้รับความเป็นธรรมแค่ไหนมันก็ มันก็ขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่นะครับทุกท่าน นะครับ เออเราไม่ได้เป็นคนถือกฎหมายเนาะ นะครับเราเป็นแค่ประชาชนธรรมดาก็ได้แต่ ตามข่าวอัปเดตข่าวสารนะครับผมให้กับพี่น้องประชาชน โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปสวัสดีครับ